ไปดูไปดูได้นะทุกคนบอกเลยว่าแบบแซ่บมาก
แซ่บจริง
จริง
แต่ว่าอันนี้คือแค่เลเวลหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวมีอีก
โอ้ยรับรองปาติมาแซ่บ
อ่ะ พี่บูม
พี่บูมอยู่นี่ครับ
พี่บูมอยู่นี่ทุกคน
น้องบูมน้องบูม
น้องบูมนู่นนี่พี่บูมน่ารักมาก
ขอบคุณครับ
พี่บูมใช้สีอะไร
เดี๋ยวรอดู พี่บูมได้สีบาร์บี้โรสแล้วก็สีนี่สีนี้ก็สวยสี
อ่านว่าอะไรอ่านว่าอะไรสีหน้าอ่านว่าอะไร
เออ
สีรุส
เดี๋ยวตอนนี้เรารออีกสิบนาทีสิบนาที
โอเค เดี๋ยวเราเติมปากกันก่อนดีกว่าทุกคน นี่ อันนี้คือสีแดงเฮ้ยทุกคนขอคำถามเพิ่มเติมก่อน
โอ้ย
อืม
ที่อีกสิบนาที อยากรู้ว่าใครเตรียมเราบ้าง ใครเตรียมกดลิปออยอะอยากรู้ว่าจะกดสีอะไรกัน ระหว่าง ถ้ามีให้เลือกสองสีจะกดสีอะไรกัน
ทำไมถึงมีสองสีตอนเนี้ย
เพราะตอนนี้กันมีสองสี
มาพกมาสองสี
<laughs> การพกมาสองสี ทุกคนสีชมพูกับสีแดงอะทุกคนพิมพ์เลยทุกคนจะกดสีไหนกัน
อืม
ไหนอยากอยากรู้อยากรู้
ชมพูกับแดง
อ่ะชมพูกับแดงจะกดสีไหนกัน
โอ้โหทัชชี่สองพันกว่าว่ะ
โอ้โห
โอ้ย
ทัชชี่สองพันกว่าเลยว่ะ
แดงแดง
ชมพูแดงชมพูเอางี้
อุ้ยแดงแดงเยอะมาก
อาทิตย์หน้านะคะ วันที่ยี่สิบสามตะกร้าจะมานะวันเสาร์มาพร้อมกับพรีเซนเตอร์คนที่สอง
ว้า
อ่า
ว้าย
ยตาย
วันที่ยี่สิบสามเนี่ย ทุกคนเตรียมตัวนะ ตั้งนาฬิกาปลุกเลย ก็คือลิปออยเนี่ยมาทั้งหมดสีสี สีสาย สีส้ม สีแดง แล้วก็สีชมพูนะคะ มาพร้อมกับพรีเซนเตอร์สองคนนะ เออ
เวอร์
ส่วน
คนใหม่
มาก
ส่วนการ์ดกับบูมเนี่ย เป็นพรีเซนเตอร์อยู่แล้วของลิปออยอยู่แล้ว
ยุคเก่าแล้วสองคนนี้
เก่าแล้ว
อ่าเก่าแล้วไม่แต่เราก็ไปถ่ายแบบด้วยเออ
เก่าแล้วสองคนเก่าแล้ว อืม
ก็ตอนนี้คือได้
ก็น้อยใจมีน้อยใจนะวันอยู่หน้ากองเนี่ยเพราะว่าคนไปกรี๊ดคนใหม่หมดเลย
ก็ เออ นอยเหรอ
<laughs> ตอนบูมถ่ายนี่เงียบกิ๊บ
น้อย
แกนอยเหรอ
เลย
น้อย
เออน้อยเลย
มาวันที่สิบค่ะทุกคน เอ้ยไม่ใช่
ยี่สิบ
ยี่สิบ
มา
สาม
สามยี่สิบสาม
วันที่ยี่สิบสามยี่สิบสามก็คืออาทิตย์หน้าเนาะโอ้ยสวัสดีคนดูหนึ่งหมื่นคนแล้วค่ะ
เขาบอกทรงคังทรงคัง
โอ้สวัสดีครับ ฝากเคาะใจรัวๆเลย
มา อ่ะ มา เดี๋ยวเราจะทาอากาทาสีแดงแล้วกัน อ่ะ
นะ
จบ
พี่บูมทา
เอากูมานั่งทำไม
มาทาด้วย
นี่ไงทุกคนคือกระทาบะ
คือเดี๋ยวอีกห้านาทีผมต้องไปเปลี่ยนชุดแล้วเนี่ยต้องใส่ชุด
อ่ะไปเปลี่ยนชุดไปเปลี่ยนชุด
โอ้ยซูม
ยี่สิบสามมีสอบ
ปั่นจัด
แกสอบอะไรกันอะ
คือถ้าสอบนะต้องฝากต้องฝากแบบพี่น้องกดแทนแล้ว
เอ้ยต้องมี
ผมดูทรงนะไม่น่าแบบ
นี่ทุกคนสีแดง
ไม่น่าเหลือ
อือหือ
พี่ซุง
เนี่ยเธอขึ้นได้ดิ
วิคนกดแดงเยอะมาก
เนี่ยเห็นไหมอันนี้คือสีแดงนะคะ
อืม
สอบ
ทา
จึง
ปลายภาคค่ะ
ทาง่ายมาก แล้วก็แบบมันบางเบาไม่เหนียวเลย ชุ่มชื้น
ลองชม
อ่ะ นี่นี่คือสีแดง
ราคาเท่าไหร่คะพี่การ์ด
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ เป็นช่วงวันเปิดนะ เป็นช่วงวันเปิดแล้วก็จัดโปรโมชั่นให้เหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าทุกคนกลิ่นหอมมากกลิ่นมันหอมแบบเหมือนใครเคยกินลูกอมฮาร์ดบีทปะ
พี่แชมป์ โอเล่โอเล่โอเล่
ลูกอมแบบเออลูกอมโอเล่อะไรเงี้ยเออกลิ่นมันจะเป็นกลิ่นแบบขนมขนมนะกลิ่นแบบลูกอมลูกอม
อยากให้โซ่ซุงถ่ายด้วยกัน
พี่โซ่เหรอ
ต้องต้องมีสักคอลเลกชันหนึ่งแล้วปะ
อะไร brother อย่างเงี้ย
เออต้องมีสักคอลเลกชันนี่ทุกคนพี่บูมทาสีชมพู
แบบ feel family
นะ
นะ อันนี้คือผู้ชายก็ทาสีชมพูได้ แล้วก็สีแดงจริงทาได้ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลยนะคะ แต่ว่าถ้าผู้ชายทาสีแดงก็ก็ก็น่ารักไปอีกแบบ
ไม่ต้องทาถ่ายรูป
ไอสารก็ทาสีแดง
ไอสารไอสารทาสีแดง
เออเข้าเลยนะ
กินได้ไหมแกมันกินไม่ได้ เออแต่แกจะกินก็ได้แล้วแต่ ก็อยากกินก็ได้
มันหอมไง
อ่ะ เฮ้ย โอเค ไฟมาแล้ว อีกเจ็ดนาที เฮ้ยพรีเซนเตอร์แต่งตัวเสร็จยังเนี่ย
โอ้ย
เอาซุ้งออกลุกดิ
เอา
เอ้า
มานั่งทำไม
เฮ้ย
<laughs> ปั่นเก่ง
เออ
ปั่นเก่ง
วันที่ยี่สิบสามซื้อได้ที่ไหนคะ ซื้อได้ในช่องนี้เลยค่ะ ซื้อได้ในช่องนี้นะ แล้วก็มีช่อง Love Potion ด้วย แล้วก็ในแอปส้มค่ะ เออ หมดเลยพี่การจะเปิดทีเดียวสามช่องตรงนี้เลย
อืม
แล้วก็ไม่ไม่รู้นะว่าวันนั้นเนี่ย คนจะ spike ขึ้นไปถึงกี่คนนะรอบที่แล้วสองหมื่นใช่
ยอดคนดูใช่ไหม
รอบที่แล้วคนดูสองหมื่นรอบ นี้ คนดูสองหมื่นรอบนี้ จะ spike ขึ้นไปถึงกี่คนนะรอบที่แล้วสองหมื่นใช่
ยอดคนดูใช่ไหม
รอบที่แล้วคนดูสองหมื่นรอบนี้
รอบเนี้ย
ไม่ จะ spike ขึ้นไปถึงกี่คนนะรอบที่แล้วสองหมื่นใช่
ยอดคนดูใช่ไหม
รอบที่แล้วคนดูสองหมื่นรอบนี้ไม่รู้มัน
รอบเนี้ย
นี่ไง
ค้างอ่ะ ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ค้างค้าง
มายังฮัลโหล มาแล้วโอเค
เฮ้ย เฮ้ยมาแล้ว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 
อีกหกนาที
หกนาทีเฮ้ยแป๊บนึงเราต้องแบบยืนหรือเราต้องนั่งวะหรือเราเป็นกันเองไหม
มา อุ้ย รอบที่แล้วคืออุ้ย
รอบที่แล้วเรายืนอะรอบนี้เรา
รอบที่แล้วเราหนีโดดน้ำนี่
โอ้ย
รอบที่แล้วโดดน้ำนี่
โอเค
อ่ะ
เฮ้ยไอ้สุงฮะ
เอาไอ้ทรงไปไหนอ่ะ
ไม่รู้อะ
<laughs>
พี่ทรงเตรียมเปลี่ยนชุดละ
ไอ เอ้ยว่า
ปากคล้ำใช้สีไหนดีจริงๆอ่ะทุกคนใช้ได้ทุกสีเลยนะแต่ว่าถ้าถามว่ามันจะไปกลบปากคล้ำไหมต้องบอกก่อนว่า lip oil เนี่ยเขาจะไม่ได้กลบปากคล้ำนะคะเพราะว่า lip oil มันคือเป็น
ใช่
oil เนาะทุกคนลองแบบ search ดูข้อมูล search ดู lip oil แบบว่าแบบ lip oil มันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย lip oil คือมันจะเป็นเนื้อบางๆเบาๆนะคะเอาไว้เติมระหว่างวันได้หรือว่าทาแบบตอนที่ปากแห้งๆอย่างเงี้ยได้ก็คือเขาจะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นเนาะใช่แต่ถ้าแบบทุกคนต้องการกลบปากคล้ำอะไรอย่างเงี้ย lip matte หรือว่า lip velvet อะไรเงี้ยจะดีกว่าอันนี้มันจะเป็น feel lip oil อ่ะประมาณนี้
หึมาแล้วเหรอ
ยังยังยัง
ไม่
อีกห้านาที
อีก
เปลี่ยน
อีกห้า
ห้านาที
ชุดอยู่เปลี่ยนชุดอยู่
นาทีอีกห้านาที
นึกนึกว่ามาแล้วตกใจอ๋อ
เฉลยหรือยังอีกห้านาทีค่ะทุกคนอีกห้านาที
เอ้ย
ค้างอีกเหรอ
ไม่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 ค้างแล้ว
ค้างปะ เออ
โอ้ย
ให้คนช่วยมอนิเตอร์
เออ
กรีด
ดู
ยี่สิบสามกี่โมงยี่สิบสามสิบโมงค่ะยี่สิบสามตอนสิบโมงเดี๋ยวมีพรีเซนเตอร์อีกหนึ่งคนอีก
ไม่ค้างแล้ว
วันที่ยี่สิบสามเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีมีสองคนอยู่ในไลฟ์พร้อมกันเลยแล้วพอพอพรีเซนเตอร์มาปุ๊บตะกร้าขึ้นเลย
อ่ะ โอ้โห
โอ้
ก็คิดดูว่าจะต้องตั้งนาฬิกาปลุกกันหรือเปล่า
ตายละ
โอ้โห
อ๋อโอ้ย
กี่แท่งวะเนี่ย แล้วตอนนี้ตอนนี้ลูกค้าคือรอเยอะแล้วนะเยอะมากเพราะว่ารอบที่แล้วลูกค้ากดไม่ทันกันโคตรเยอะ
อีกสี่นาทีนะทุกคน
อ่ะอีกสี่นาที
แต่ว่าวันวันนี้วันนี้ยังไม่ขายครับวันนี้แค่มาเปิดคนแรกก่อน
ถูกต้อง
แล้วเดี๋ยวคนแรกจะนำพาไปสู่คนที่สองวันที่ยี่สิบสาม
ถูกต้อง
เฮ้ย <laughs> คำพูดเหมือนดูมีอะไร
อ่ะ
เดี๋ยวจะใบ้เดี๋ยวจะใบ้คนที่สองด้วยเดี๋ยวจะใบ้คนที่สองด้วย
ใช่ทุกคนดูนะว่าขนาดอันเนี้ยแค่แค่แบบเฉลยพรีเซนเตอร์นะอ่ะคนดูหนึ่งหมื่นละ ทุกคนรอดูรอดูวันนั้นนะ
อืม
เออเพราะฉะนั้นถ้าวันนั้นคนดูเยอะเนี่ยมีโอกาสแบบทุกคนต้องรีบกันกดเออแย่งกันกดอะไรอย่างงี้อุ้ยตื่นเต้นอะ
ตายครั้งที่แล้วก็แย่ง
แล้วรอบที่แล้วนี่คนดูสองหมื่นคนนะบี
เฮ้ยพรีเซนเตอร์พร้อมยังอ่ะพรีเซนเตอร์พร้อมยังยัง
พรีเซนเตอร์พร้อมยัง เฮ้ยเราไม่มีใครไปรับคุณพรีเซนเตอร์เราเหรอ
ยังครับ เออ
บูมไป
ไอ้บูม
แต่ไปรับ
ไปซุงซุงไปรับ
ไปเปลี่ยนชุด <laughs> ไปเปลี่ยนชุด
รอบนี้ไปรับสิไปรับ
ไอ้บูมไปรับไอ้ซุงไปรับพรีเซนเตอร์
อะไรอีกตั้งสามนาทีทันอยู่ทันอยู่
ไป อ่าอ่าอ่า อ่าเอามีคนออกแบงค์ปีด้วย
ฮัลโหลแบงค์
ฮัลโหลแบงค์
อีกสามนาทีทุกคนอีกสามนาที
เฮ้ยโทร โทรหาแบงค์หน่อยดีกว่าโทรหาแบงค์หน่อยดีกว่า
เออ
อีกสามนาทีอีกสามนาที
โทรหาแบงค์หน่อย
ทำแบงค์
เออโทรหาแบงค์ก่อน คิดดิ
นี่
คิวเท อ่าใจจะขาดทุกคนเอางี้บอกเลยว่าทุกคนไม่ผิดหวังแล้วกันเป็นคนที่ทุกคน
แบงค์แบงค์ แบงค์แบงค์
อ่ะเดาถูก
ซุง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 กูไลฟ์สดอยู่กูไลฟ์สดอยู่
เออว่า
คนเขาบอกว่ามึงเป็นพรีเซนเตอร์หรือเปล่า
อ๋อ ไม่ได้เป็น
อ่า
เออ อันนี้พี่แบงค์
กูยังไม่ได้เป็น
อ่า
เออ
ฮัลโหล
เออได้ยินอยู่ได้ยินอยู่
แล้วจะให้ไปเป็นเหรอ
อะไรนะ
มึงจะให้กูไปเป็นเหรอ
เฮ้ย
เอ้
อย่าเฉลยคนอื่นไม่เขาเขานึกเขานึกว่ามึงจะเป็นกันเขาเขา
ย
เหรอ
พิมพ์มา
หมื่นเจ็ดอ่ะเขาคิดว่ามึงเป็นพรีเซนเตอร์อ่ะ
ยังผมผมไม่ได้เป็น
อ๋อมีแบบมีใบ้ไหมมีใบ้ไหม
คนอยากรู้จริงว่ะให้
มีใบ้มีใบ้ไหมมีใบ้ไหม
ให้กูใบ้เหรอ
เอาใบ้ใบ้นิดเดียวใบ้นิดเดียว
โอ้กูใบ้ทีเขารู้เลยนะ
วายบายแบงค์
กูใบ้ทีเขารู้เลยนะ
เอางี้เอาคนที่สองก่อนคนแรกเนี่ยคนแรกนั่นเริ่มถูกกันเยอะละ
อ่ะ
คนแรกนี่ใครอ่ะ
อ่ะ
เอาโอ้ยแค่นี้แหละเดี๋ยวมึงหลุดไม่เอาไม่เอาไม่เอาเงียบเงียบ เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
โอเค ทุกคนอีกสองนาทีอีกสองนาทีเฮ้ย
เฮ้ยสองนาที อุ้ย
ต้องเขาดาวปะ
เขาดาวปะอ่ะเดี๋ยวเตรียมเขาดาวเลย
ต้องเขาดาวปะ ซีฟ
เพลง
เอางี้
เหมือนปีใหม่
Love Potion เนี่ยเออเล็บเล็บเขาเรียกว่าอะไรอะ โอเคไม่พูดละ
อย่าโลกการ์ดอย่าโลก การ์ดโลก
ไม่ต้องบอกก่อนว่าน้องลิปออยเนี่ยคือแบรนด์บัดดี้เนาะ
อืม
บัดดี้เนี่ยเป็นแบรนด์ในเครือของ Love Potion คือพวกเราเนี่ยเออเป็นแบรนด์ลูกของ
เป็นแบรนด์ลูกเป็นแบรนด์ลูก
Love Potion ซึ่งพรีเซนเตอร์ของเราเนี่ย จะมีความ เกาหลีหน่อยๆอืม
อืมอืมอืมให้มันเห็นโตหน่อยให้มันเห็นโตหน่อย
อาจจะมีความเกาหลีหน่อยๆเพราะว่าเราต้องการจะ represent ออกมาให้มันมีความเป็นเกาหลีเพราะทำไมต้องเป็นเกาหลีเพราะว่าทีม อาร์ ดี ของการ์ดเนี่ยทีมวิจัยเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยตอนนี้อีกหลายๆโปรเจกต์ของเราเนี่ยคือเริ่มทำที่บริษัทเกาหลี ทีมวิจัยทีม
อืม
อาร์ ดี ก็เป็นทีมเกาหลีใช่แล้วก็เราก็เลยเลือกพรีเซนเตอร์ที่มีความเป็นเกาหลีนิดนึง
เฮ้ย
มีความเป็นโคเรีย
ใช่แต่เป็นคนไทยนะ
เฮ้ยเหลือ
มายืน
มายัง
นาทีเดียวเดี๋ยว
มายืน
มายังหนึ่งนาท
เหลือนาทีเดียวี
มายืนรอแล้ว
วะเอาอีรอ
เอา
เฮ้ยเขาไม่ยืนรอแล้ว
แล้วเหรอโอเคมันจะมีความเป็นเกาหลีหน่อยๆอ่าซึ่งคนที่สองเนี่ยก็เป็นแบบออกมาแบบเกาหลีเหมือนกัน
เขามายืนรอแล้วเอ้ย
อ่าตอนนี้นะอีก
ใช่ อ่า
ยี่สิบวิ
ใช่อ๋อทุกคนเราบอกไว้ก่อนนะคะว่าวันนี้ยังไม่มีตะกร้านะตะกร้าเนี่ยจะมาในวันที่ยี่สิบสามนะคะแล้วก็มาพร้อมกับพรีเซนเตอร์คนที่สองเออวันนั้นเนี่ยเราจะไลฟ์กัน
เหลือกี่วิเหลือกี่วิ
หน้าบ้านอย่างเยอะคนเยอะมากๆแล้วการคิดว่าคนน่าจะกดกันเร็วมากๆอ่ารอ
เหลือกี่วิ บูมบูมดูนาฬิกานี้นาฬิกานี้ดูนาฬิกานี้เหลือกี่วิ
มา บอกก่อนว่า เป็นคนไทย
สามสองหนึ่ง
อ่า ว้าว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวนึงคุณ
คุณ คุณพรีเซนเตอร์เราต้อนรับเขาแบบเป็นทางการ
คุณพรีเซนเตอร์
เอาวันนี้ก่อนมามาใบมาใบหลังกล้องดีกว่าครับมาใบหลังกล้อง
นิดนึง
โอเคโอเคแป๊บนึง
ดีกว่าแบบค่อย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 ๆชูนงชูนิ้ว
โอเคแป๊บนึงตื่นเต้นฉันขอฉันฉัน
เชิญนั่งครับเชิญนั่งเชิญนั่งเชิญนั่งก่อน
ฉันขอนั่งแล้วกัน
เออ
เป็นกันเอง
เฮ้ย
อุ้ย
อ่ะคือตอนเนี้ยตอนนี้เขาตอนนี้เขาอยู่หลังกล้องแล้ว
อ่ะ อ่ะ
ตอนนี้เขาอยู่หลังกล้องแล้วบูมมือนี้มึงไปนั่งไหนเราบูม
เอาเอา
มึงมานี่สิ
มือนี้
เอาเดี๋ยวเขาอ๋อไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมอ่ะ โอเค
อ่ะเดี๋ยวนะ
เฮ้ย
อืม
เขาเนี่ยคนเนี่ยเริ่มจับผิดได้จากเอ่อนิ้ว
อ่ะ
อืม
เอาชูหนึ่งนิ้วก่อนเข้ามาในกล้อง
อ่ะ
ชูก่อนหนึ่งนิ้วอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อ่ะคุณชูเข้ามาก่อนหนึ่งนิ้ว
นี่นะครับนี่นี่เออเอาชูค้างไว้ชูชูค้างไว้
เออ
โอ้ย
ใคร โหตอนนี้คือพิมพ์ทัชชี่เป็นหมื่นแล้วอะ
แล้วถ้าไม่ใช่อ่ะ
โอ้โห แล้วถ้าไม่ใช่อ่ะทุกคน
หน้าแหกเลยนะ
โอ้ย
อ่ะห้านิ้ว
หืม
อ่ะทั้งมือทั้งมือทั้งมือ
ทั้งมือเลยทั้งมือเลย
ไหนเขามา
คุณคุณถอดนาฬิกาได้ไหมคุณถอดนาฬิกาได้ไหม
ไอ้บุ๊คใส่แว่นตา
เนี่ย โอเคครับ ไอ้บูมบูมแม่นสะท้อนด้วยเนี่ย อ่ะเนี่ยนาฬิกา นี่นะครับคือนาฬิกา
อ่ะ
ของพรีเซนเตอร์เรา
อ่ะ เฮ้ยคนดูต้องสามหมื่นแล้ว
กูชอบอ่ะ
โอ้
โอ้ยเยอะมาก
อ่านี่นี่นี่คือนาฬิกาอ่านี่คือนาฬิกา
อ่า
มิลเลอร์
มีคนยังพิมพ์ว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ของแท้ของแท้
นี่มันนาฬิกาของใคร
อัน
เออ
มีคนตอบว่าพี่อิง
เอ้ย
พี่อิงเหรอ
ไอเสียเหรอ
ไม่พี่อิงช่วงนี้ติดสาวพี่อิงช่วงนี้ติดสาว
เฮ้ยมีคนบอกทิวเทด้วย
เฮ้ย
โอป้าเฮ้ย
เฮ้ย
โอป้าไหน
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 มีโอไปหลายโอป้ามี อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอบอกก่อนขอบอกก่อนก็คือว่าวันนี้นะครับจะยังไม่มีตะกร้านะ
อ่า
วันตะกร้าจะมาวันที่ยี่สิบสามตอนสิบโมงอันนี้คือพรีเซนเตอร์คนแรกเรามีพรีเซนเตอร์สองคนซึ่งพอเฉลยคนแรกเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะใบ้คนที่สองแล้วก็เฉลยพร้อมกับเปิดขายวันที่ยี่สิบสามตอนสิบโมงเช้า
ถูกต้อง อ่า ถูกต้อง พร้อมยัง
อืม อุ้ยอุ้ยเขาเขาไปไหนอ่ะ
ไปไหนละเอ้ย
มา
เฮ้ย
ตื่นตื่นตื่น
เอ้ยวิ่งเหรอ
วิ่งเลยเหรอ
จะวิ่งจริงเหรอ
เอายัง
เอาแล้ววิ่งเหรอ
มึงกูตื่นเต้นเหมือนกัน
เอา
เอายัง
เอาเลยอ่ะ
เนี่ยอ่ะ
มาเลยคุณพี่กัน
ตื่นเต้นเหรอ
เอาเลยเอาเลยหนึ่งสอง ได้
โอ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถูกหรือผิดถูกต้องหรือเปล่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอ่ะคุณเข้ามาเลยอ่ะมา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 
อ่า อ่ามา
อืมอืมงงกันใหญ่งงกันใหญ่
สวัสดีคนดูสามหมื่นคนเป็นไงใครทายถูกกันบ้างแต่จริงๆอ่ะคือเราโป๊ะหลายหลายหลายอันอยู่เพราะว่าอะไร
สวัสดีครับ นาฬิกาปะ
นาฬิกาปะ
นี่
นาฬิกา
ใช่ไหม
ด้วยต่างหูคุณ
ตังหูด้วยตังหูคุณด้วย
เฮ้ยแต่วันนั้นไม่ได้ใส่อันนี้
เฮ้ยต้องต้องขอผมขอเล่าก่อนคืออย่างนี้จะเล่าความเป็นมาว่าทำไมต้องเป็นทัชชี่
อ่า อ่า
อ่ะผมผมผมให้ผมให้โอกาสคุณเล่า เอาเรื่องจริงเลย
ทำไมต้อง
เอาเรื่องจริงเอาเรื่องจริง
เอาเรื่องจริงเอาเรื่องจริง
อ่า คือวันนั้นเว้ยที่เราไปกินข้าวกันนะ
อ่า
อืม
ผมมาเห็นคุณวางไว้ไงผมเลยลองหยิบมาใช้ลิปออยล์เนี่ย
เออ
แล้วมันมันดีเว้ยคือปกติผมใช้แบบพวก
อ่า
counter brand อยู่แล้วนะ
อ่าอ่าอ่าโอเค
บอกเลยเป็นพันอ่าราคาพัน up อ่าแท่งละนะ
แท่งละแท่งละอ๋อโอเคโอเคอ่าอ่า
ชอบของแพงเหรอชอบของแพงมาก
อ่าเชื่อเชื่อเชื่อนี่นี่นี่ผมให้ดูกุญแจรถผมให้ดูกุญแจรถ
เชื่อเชื่อ อ่าอ่าอ่า
นี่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  นี่นี่คือกุญแจรถเขานะครับเขาขับแม็กลาเรนประมาณยี่สิบล้าน
อืม
อ่า
คือคือติดติดหรู
อืม
อ่า
เอาจริงนี่นี่นี่
วันก่อน
บาลองนี่หลุย
เออ
คาเทียโอ้โห
คือวันก่อนเราคิดว่าของแพงมันต้องดีกว่าเสมอเว้ย
อ่า
อืม
โอเค
จนวันนั้นอะมาลองหยิบเนี่ยใช้เว้ยแล้วแบบ
อืมอืม
เฮ้ย มันดีอะมันดีแบบนั้นเลยอะ
อืม
สำหรับเรานะแล้วก็ราคาคือ
เออ
มันไม่ใช่แบบที่ใช้อะเก็ตปะ
อืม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 
อืม
ก็เลยว่าเฮ้ยแปลกใจมากวันนั้นแบบช็อกเลยแบบ
เข้าใจ รู้ป่ะพอพอได้ยินคำนี้ดีใจมากเพราะว่า
มันทำได้ไงวะ
vision ของแบบคือเราตั้งเป้าหมายบัดดี้อ่ะเราต้องการแบบนี้เว้ยคือเราต้องการให้แบบคุณภาพมันแบบสูงมากๆแล้วแบบคนที่บอกว่าเฮ้ยแม่งราคาอย่างเงี้ยขายไม่ได้หรอก
อ่า อ่า
เอออ่ะต่อ
นั่นแหละก็เลย บอกเลยว่าเสนอตัว
อ่า
คือ
จริง
ทุกคน
คือ คืออยากเป็น
สาบาน สาบานตรงนี้เลยคือไอ้ทัชชี่ทักซุงมาว่ามึงกูชอบ
จริง
lip oil มากกูขอเป็นพรีเซนเตอร์ได้ไหม
อืม
จริงๆจริงๆมึงบอกเขาได้เลย
จริงคือคือมันดีจริงจนแบบเราตกใจอ่ะแบบเฮ้ยโอ้มันมันไปไกลแน่
อ่
อืม
คือแบบว่าเฮ้
า
อืม
ยเราอยากอยากทำว่ะเราอยากเป็นพรีเซนเตอร์ตรงนี้มากๆเลย
อืม
เออ
อืมก็เลยขอทรงไว้วันนั้น
คือผมงงมากคือแบบทักมาใช่ปะซุ้มกูขอพรีเซนเตอร์คืออย่างนี้เวลาเวลาเวลาการทำงานเนี่ยการที่เราเลือกจากพรีเซนเตอร์เนี่ยคือจะต้องเลือกจากแบรนด์แล้วแบรนด์ก็จะเสนอชื่อไปว่าเขาจะรับหรือเปล่าแต่นี่คือมันกลับกันเว้ยไม่เคยเจอเหมือนกัน
อืม
<laughs> คนนั้นทักมาหาแบรนด์แทนขอเป็นได้ไหม
เออเสร็จปุ๊บไกก็เลยแบบว่าไปบอกเพื่อนๆในทีมว่าแบบเฮ้ยทัชชี่บอกว่าอยากเป็นพรีเซนเตอร์ lip oil แล้วก็มันใช้จริงๆมันใช้ดีจริงๆเออก็เลยแบบคุยกันว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเรา
อืม
spoil พรีเซนเตอร์กันก็ไปถ่ายบงถ่ายแบบ
คุยกันนานอยู่ไอ้ process ที่บอกคุยกันเนี่ยก็ไปศึกษาว่าโอป้าเนี่ยทำอะไรมาบ้างมีทำดีอะไรบ้างทำชั่วอะไรบ้างให้กูลบคลิปอะไรบ้าง
อ่าใช่
เออคิดอะไรอ่ะ
อ่ะก็ก็ก็ประมาณนั้นแหละทุกคนอ่ะโอเคนี่ก็คือเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกนะคะของ lip oil นั่นเอง
แต่แปลกใจจริงนะบอกวันแรกอะเห็นคนถ่ายเป็นทัชชี่เต็มเลยอะ
คืออย่างนี้วันแรกอ่ะวันแรกผมเนี่ยนั่งดูฟุตแล้วแหละคือจริงๆอ่ะผมเห็นนาฬิกาแล้วแต่ผมก็ต้องการให้คนดูอ่ะรู้นิดนึง
อืม อ่า อ๋อ
รู้แค่นิดเดียว
ใบใบ
เออ
เออใบแต่ประเด็นก็คือคนแฟนคลับคุณเนี่ยเยอะมาก
อืม
เยอะมาก
อ๋อ
แล้วแฟนคลับคุณเนี่ยก็ดันทำคลิปซูมนาฬิกาอีกแล้วก็สไลด์ถูเหอเรียบร้อยเลย
เอาเหรอ อ๋อ
แต่ผมบอกเลยนะ
อืมชาวเน็ต
คนแรกเนี่ยยังไม่เท่าไหร่มีอีกคนหนึ่งด้วย
อืม
อ่ะ
อ่ะอย่างนี้อีกอันหนึ่งก็คือว่าคนน่ะอาจจะสังเกตจากว่าเราอ่ะไปเที่ยวด้วยกัน
อ่า
แต่ปกติเวลาโอป้ามาบ้านเนี่ยไม่ถ่าย story
อืมใช่
ไม่ได้ถ่ายลงกันไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรกันเพิ่งมาเริ่มถ่ายคลิปกันหลังๆ
ใช่
อืมก็เลยเป็นเหตุให้ว่าเฮ้ยทำไมโอป้าแบบว่ามาอยู่ใน story พวกเราหรือเพิ่งเจอบ่อย
แล้วคนคนก็ทายเยอะขึ้นเออประมาณนั้น
อ่า
จริงๆนี่แบบแอบหนีจุมม่าออกมาบ่อยมาก
อ่ะแล้ว
อื
คือแบบเฮ้ยซุ่มจุมม่าไม่อยู่เอาวันนี้แดกข้าวกูหน่อย
ม
อ่ะเออ
เออ
นี่อ่ะแป๊บนึงอ่ะคุณบูมคุณบูมเข้ามานี่คุณบูมเข้ามานี่ทุกคนอันนี้คืออย่างที่การบอกนะว่าจะมีความแบบเกาหลีเกาหลีหน่อยอ่ะอันนี้อย่างอย่างคุณบูมเนี่ยก็คือเป็นพรีเซนเตอร์อยู่แล้วเนาะเป็น
ดีแค่แดกครับ
brand am อยู่แล้วก็คือจะเป็นเนี่ยสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยทุกคนไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไม
ใช่ อืมใช่ไหมจ๊ะ
lip oil คอลเลกชันเนี้ยของการ์ดอะทำไมแบบพรีเซนเตอร์เนี่ยถึงเป็นผู้ชายนะจริงๆอะทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะว่าผู้หญิงอะใช้ได้เออลิปอะผู้หญิงใช้อยู่แล้วทีเนี้ย lip oil เนี่ยการต้องการจะสื่อให้เห็นว่าผู้ชายก็ใช้ได้แกก็เลยเลือกที่ผู้ชายเลือกให้ผู้ชายเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์
อ่า
lip oil เนาะส่วนคอลเลกชันต่อๆไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลิป
อืม
matte ลิป velvet อะไรเงี้ยอาจจะไม่ใช่พวกเขาแหละ
เอา
เพราะว่าเขาอาจจะไม่เหมาะกับพวก
เอา จะมาแล้วเอาอีกเอาอีก
เอาอีกเอาอีก
ไม่เอา
ขอจองขอจองทุกทุกทุกอันเลย
ใช่ อ่าลิปคอลเลกชันอื่นๆเนี่ยที่มันจะเป็นพวก velvet matte อะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ใช่ผู้ชายแล้วแต่ว่า lip oil เนี่ยก็คือเป็นผู้ชายและอีกหนึ่งคนทุกคนรอลุ้นกัน
อ่า
เดี๋ยวจะมาในวันที่ยี่สิบสามอาทิตย์หน้านะคะวันเสาร์หน้าแล้ว
ไม่เดี๋ยวเราก็จะเริ่มลงเริ่มลง spoil กันเหมือนที่
อ่า
spoil โอป้าเนี่ยแต่ว่ารอบนี้อาจจะไม่มีหลุดแล้ว
ใช่
รอบนี้
ใช่
อ๋อ
จะแบบซีเรียสขึ้นมานิดนึง
ใช่
จริงจังเลยใช่ไหมครับเนี่ย
อ่าใช่รอบนี้
จริงจัง
อ่า
จริงจัง
รอบนี้
ยากเลยยากเลย
ยากขึ้น
อ่า
เฮ้ยมีคนบอกว่าจุมม่าอยู่ไหน
อ่า เฮ้ยอาจุมาอยู่ไหน
ไอ้
จุมม่ามานี่หน่อย
อาจุมา
เร็วเร็วเร็ว
จุมม่าเนี่ยนะแต่งบิกินี่อยู่บ้าน
มา
เอ้ยเฮ้ย
ซ้อมอ๋อไม่ใช่อ๋อไม่ใช่โทษทีโทษที
เฮ้ย
อ่า
ดีใจไหมพี่
นี่
เป็นพรีเซนเตอร์เหรอเงียบ
เงียบ keep character keep character
มันจะขำอย่างเดียวไม่ได้
สุดยอด
สุดยอด
คำเดียวแค่คำเดียว
อ่ะท้ายคนดูหน่อยท้ายคนดูหน่อย
อ่ะทายคนดูหน่อยอ่ะคุณอ่ะคุณทาคุณทา
อ่า
คุณทรงคังนะฮะเขาเขาบอกว่าเขาเป็นทรงคัง
อ่ะคุณทาใกล้ๆทาใกล้ๆอ่า
ผมเป็นทรงคังไทยแลนด์ครับ
อ่าโอเค
คือคืออย่างเงี้ยมันทักผมมาใช่ไหมมันบอกว่ามันน่ะหน้าเหมือนทรงคังมากถ้ามึงไม่เอากูเป็นอ่ะมึงจะเสียใจ
เออใช่ไม่เสียใจ
มึงจะเสียใจ
พูดอย่างนี้จริงพูดอย่างนี้จริง
พูดจริง
เราต้องต้องต้องเอา
เออทุกคนดูเห็นว่ามันแบบ
ไง
มันมีมันมีความฉ่ำแล้วมันก็เบาเบาๆบางๆอะไรอย่างเงี้ย
ดูมีชีวิตชีวาขึ้นเยอะนะ
อืมอืม
อ่า
ตอนแรกเข้ามาแบบยังไม่ไม่มีชีวิตชีวาเลย
เอาจุมม่าดีกว่าเอาจุมม่าดีกว่าจุมม่าถ้าให้เลือกอ่ะให้ทำม่าให้เลือก
อาจุมา อ่ะ นี่ อาจุมาเลือก
สีเดียว
ถ้าเลือกสีเดียวสี
ให้สีเดียว
สีแดง
เย้
อ่า
เพราะว่า
เพราะว่าปกติทาลิปสีแดง
อ่า
อ่า
อาจจะมาทาทาทาให้คนดู ทุกคนแต่ไม่มีตะกร้านะตะกร้ามาที่สามทิศหน้านะโอ้โหเนี่ยขนาดแค่เปิดตัวพรีเซนเตอร์คนแรกเนาะ
อ่าให้เขาถ่ายดูอ่า
อ่า อุ้ย
อืม
จุบุอ่ะน่ารัก
ทำเลย
เออ ดีไหมเอาจริงๆดีไหม
นี่
ชอบอ่ะอืม
เหนียวปะเหนียวปะ
ไม่เหนียว
นะ
ผมไม่ได้เตรียมกันนะ
ทุกคนไม่ได้เตรียม
<laughs> ผมถามหน้าไลฟ์จริงๆนะ ประมาณนี้ประมาณนี้เอ้ยเขามีคนทายคนแล้วว่าเป็นพี่ยู
อ่ะประมาณนี้ เฮ้ย
อืม
พี่แบงค์หรือเปล่า
ไม่ได้
แบงค์บอกไม่ได้เป็นสมรัก
สมรักหรือเปล่าน้องน้องน้องสมรักเปล่า
น้องเพิ่งจัดแฟนมีต
น้องสมรักหรือเปล่า
ไม่มีใครไป follow ครับไม่มีหลุดแน่นอนทุกคนไม่ต้องไปดูว่า follow ใครเพิ่มผมไม่ follow ใครเพิ่ม
ทุกคน อันนี้ พรีเซนเตอร์คนที่สองไม่ไม่หลุดแน่นอน
หล่อไหมคนที่สอง
อ่าเป็นไง
หล่อครับ
อืม
แต่ว่าผมอาจจะหล่อกว่านิดนึง
อ่า
เออ
โอ
เอาดิเอาดิ
เค โอเค
เออ
มันสู้อ่ะ
เออ
เออ
มันสู้
บอกเลยตอนถ่ายก็สู้กันอยู่
อ่ะ เออโอเคทุกคนก็ประมาณนี้อ่ะโอเคอ่ะปิดปิดเปลี่ยนเปลี่ยนไม่
มีคนบอกพี่สามเลยนะ
จริงเหรอโอเคทุกคนเราไม่มีเรื่อง lip oil แล้วโอเคเดี๋ยวเราเมาท์มอยกันขำๆเดี๋ยวฝากผลงานหน่อยค่ะคุณทั้งคู่เลย
อย่าพูดชื่อแพลตฟอร์มนะไอ้สัส
ผลงานเหรอ
พูดแค่ชื่อเดียว
อ๋อ ผลงานอ่าโอปาทาชิครับ search ได้ทุกทุกแพลตฟอร์มเลยครับผม
เฮ้ยแล้วมีหนังหนังคุณเคยคุณเคยแสดงอะไรที่คุณ
เฮ้ยหนังเออคุณเคยแสดง
อ๋อ
บอกหน่อย
เรื่องอะไร
ผมเคยแสดงหนัง
เออ
ใน No for
Netflix
เอ้ยพูดไม่
อ๋อ
พูดได้พูดได้
ได้
ไม่ได้
ไม่
อ๋อเหรอ
ไม่ได้
ได้
พูดได้
อันใน Netflix
อืม
เรื่องคนคนหิวเกมกระหายเป็นเป็นคนไปสูตรแบบ อ่าวิตามิน
อ๋อเอาไปสูตรวิตามินเอาไปสูตรวิตามิน
แสดงเขาเอาวิตามินมาให้สูตรแทน
อ๋อ
อ๋อ
สูตรวิตามิน
โอ้แสบอันนั้น
อ๋อ
เป็นบทเป็นบทใน
แสบจริง
อ๋อโอเค
หนังเป็น
อ่า
เป็นบท
เออ
ใช่เป็นบทในหนัง
แล้วเพลงอ่ะเพลง
เพลงก็มีอ่าเพลงใหม่กำลังจะทำ
อ่า
อ่า
ใบได้ไหม
เป็นเพลงแรป
อ่
อ่าเพลงแรป
อ่ะ feat กับ
า
นักร้องชื่อดังคามิกาเซ่มาก่อน
เอ้ยไม่มาไม่มา spoil ไลฟ์กู
อ่า spoil spoil
กามิกาเซ่มาก่อนเป็นร้องแรปอยู่แล้วที่กามิ
ใช่ใช่
พี่ผมเนี่ยเคยอยู่กามิ
อ๋อเหรอ
ผมว่าผมรู้ว่าใคร
เฮ้ย
เฮ้ย
ผมว่าผมรู้ว่าใครอัพเพลงเขาเนี่ย หลักสิบล้านเยอะ
อ่ะ
อ่ะใช่ไหม
ใช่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 
ผมว่าอาจจะมีร้อยด้วยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยแต่แตะร้อยเนี่ย
ใบสิ กูอยากรู้
เฮ้ยได้ยินปะน่ะ
อ๋อได้ยินหมดแล้วมั้ง
เอ้ยเสียงเข้าว่าเอา
ไม่ไม่ได้ยิน
ไม่มีคนได้ยินคนดูไม่มีใครได้ยินไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มีใครได้ยินหรอกเออ
อ่า
อ่า โอเคต่อต่อ
ร้องไปแล้วใช่ป่ะขอขอแบบแอะหนึ่งได้ไหมท่อนหนึ่งแอะหนึ่งได้ไหม
อ๋อ อ่าแอนหนึ่ง
อ่า
เย่
โอ้
กูว่าเพราะ
อ่าอ่าอ่า
กูว่า
ปล่อยเมื่อไหร่ปล่อยเมื่อไหร่
ลอง เออ น่าจะ เดือนห้า
อ่ะ
เดือนห้าเดือนหกเลย
เดือนห้าเดือนหกปล่อยเพลงมี
อืม
เอ็ม วี ป่ะ
เอายังยังยังไม่มี เอ็ม วี เลยอะ
อ๋อไม่ถึง
มามามาทำให้ได้ไหม
ไม่ไม่ถ่าย
ได้
จริงเหรอ
พวกกูถ่ายพวกกูไหมล่ะเนี่ย
เออเอาเอาเอานะเอานะ
ใส่กันเอง
ถ่ายกันเองนะ
งานกรมสีอ่ะ
อ่ะโอเค
จุมาจุมาฝากหน่อย
ของอาจุมาอาจุมาอาจุมาฝากผลงานฝากผลงาน
จุมาบอกว่าจะเริ่มแต่งบิกินี่แล้วจะเริ่มจาก
อ่ะ
ใครบอก
แต่งไปเดินตลาดก่อน
เดี๋ยวใจเย็น
โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มพาจุมาแต่งตัว
ได้เลยแต่ว่าไม่บิกินี่ได้ไหม
ผลงานผลงาน
ไม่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 มีกันนี้ได้
ผลงานผลงานผลงาน
ผลงานผลงาน
อ๋อ
ตลกเปล่า
ชิชิบอล
อ๋ออ๋อ
มีไหมเนี่ยที่นี่มีไหม
มี
เฮ้ยจริงเหรอ
ไม่มี
อ่ะอย่าอย่าไปเอาให้เลยอ่ะ
เออโอเคทุกคนก็ตอนนี้กัดจริงๆตอนนี้กัด
มีอะไร
ชีบอกไง
อยู่ที่บ้านพรีเซนเตอร์ด้วย
อ๋อเฮ้ยเมื่อวานผมก็พูดให้คุณ
อ๋อเหรอ
เออเมื่อวานผมพูดให้คุณด้วยคนดูหกหมื่น
เฮ้ย
ไม่ใช่
ทุกคนใครยังไม่ไปดู
ไม่ใช่
แอปแดง ของอาจารย์เอ้ยนี่ไงขนมมาแล้ว
มาเร็ว
แม่งทำให้กูอ้วนนะเนี่ย อันเนี้ยอันเนี้ยอ้วนจริงคือมึงขายของฉีกกันมากอันนี้มึงอ้วนมากเลยอันนี้มึงผอม
เอากินอ้วนปุ๊บปรับผอมต่อไง
อาจุมาฝากหน่อยจุมาฝากหน่อย
ค่ะก็ฝากชีสบอลด้วยนะคะก็อันนี้เป็นรสมะเขือเทศ
อ่ะ
อ่ามีรสชีสอีกอันนึง
มีรสชีสทัฟเฟิลอีกอันหนึ่งอืมซื้อได้
อืม
อร่อยมากก็คือที่บ้านหมด
ที่ใน TikTok มีเปล่า
กิน
TikTok มีเปล่า
อ่า
อ่า
มีมี
มีมั้ง
มีแอปส้ม
มีมีแอปส้มกับในตอกตอก
มี อ่ะ
search ว่า
โอป้า
โอปป้าจะมามีมอ
อืม
มีมอ M E M O R E
ใช่แล้ว
ใช่คือขายหลายๆอย่างไงจะมีเค้กมีมอมีทุกอย่างอยู่ในนั้น
อ๋อโอเคโอเค โอเคโอเค
นี่
ไม่เคยถึงบ้านกู
เออ
โอ้ยแม่เก่ง
ไอ้ตู้แม่ง
เออ
น่ารักอ่ะ
ซองหมด
ไปบูมกินเลย
แม่เก่ง
จะได้อ้วน
เฮ้ยแล้วคุณคุณจะถ่ายคุณจะถ่ายคลิปกันอีกเมื่อไหร่พาไปซื้อชุดเนี่ย
เออ
อีกแล้วเหรอ
ไอ้เงี้ยโอป้าเหมือนเดิมเดี๋ยวเรา
เฮ้ยตามันดุมากเลย
เรา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่กับเขาอยู่กับ
ตามันดุมาก
เราเราเรายืนดูเรายืนดูแล้ว
เขา
เอาอืม
ปล่อยเขาซื้อเหมือนเดิมงั้นเราเราทำได้อย่างเดียวกูสอนแล้ว
โอเคเหมือนเดิม อืมอ๋อดีดี
เอ้ย
เอามือเนี่ยเอามือเนี่ยเอามือเนี่ย
ดี ดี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 
ดี
ถูกต้องถูก
เห็นไหม
โอเคครับโอเค
ต้อง แล้วเดี๋ยวกูไปด้วยถ้ากูไม่ไปด้วยเดี๋ยวโดนห้ามแน่
โอเค เอ้ยทุกคนเอ้ยมีคนถามว่าเฉลยพรีเซนเตอร์ไปยังเฉลยไปแล้ว
อ๋อ
เฉลยไปแล้วตั้งแต่ตอนหนึ่งทุ่มนะ
กูบอกแล้วอย่าสนิทกับพรีเซนเตอร์เกินมันจะเป็นแบบนี้แหละว่าเฉลยไปยังนี่
อ๋อ
พรีเซนเตอร์นั่งอยู่ข้าง
เออ
ไม่แต่ว่ามีมีอีกหนึ่งคนวันที่ยี่สิบสามอาทิตย์หน้าเออ
นี่ไง
อืม
รอรอเจอกันแล้ว
คนนี้คนนี้สนิทน้อยหน่อย
อ่าคนนี้สนิท
คนนี้สนิทน้อยหน่อย
อ่าอ่าสนิทน้อยหน่อย
สนิทน้อยกว่าเราพูดตามจริง
อ่าอ่าอ่า
แต่สนิท ไม่
อืม
เออเอา
เอา
ก็ไม่ได้สนิทนะ
ยังไงวะ
ถามเขายังว่าเขาสนิทกับ
ไม่ชอบมัน
อ๋อ
เออเขาอาจจะไม่นับกูก็ได้
โอ้ย
พี่ยู อ่าทายกันเลยเอา
เอาไทยเลยเหรอ
เอาผมผมปล่อยคำใบ้หนึ่งอัน
อืม
ปล่อยคำใบ้อีกแล้วเหรอ
อ่ะ
โอ้ย
มีผม
เผ็ด
อืม
เผ็ด
เผ็ดคำว่าเผ็ดเดี๋ยวจะเริ่ม spoil วันวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธเนี่ยเดี๋ยวเราจะเริ่ม
อ๋อ อ๋อ
spoil ว่า
เอ้ยเป็นผมผมรู้แล้วนะ
เขา
น้องน้องบอกว่าคลิปใหม่ไม่มีเสียง
ฮะ
น้องคอมเมนต์มา
คลิปไหน
อ้าว
คลิปไหนฟังดูหน่อย
คิดอะไรวะ
คลิปล่าสุดผม
เฮ้ยมีคนบอกว่าพี่ครีมด้วยอ๋อพี่ครีมชอบกินเผ็ด คิวเทโอเคทุกคนเดี๋ยวเอาไว้เราไปเดาแล้วก็เราไปทายกันเนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะทุกคนใครที่อยากกด lip oil ใช่ไหมก็คือวันวันเสาร์หน้าคุณต้องไปด้วยนะสองคนเลยช่วยกัน
แน่นอนแน่นอนยี่สิบสาม
นี่ ยี่สิบสามยี่สิบสามแต่คุณต้องแต่งตัวมาหล่อๆนะเพราะว่าพรีเซนเตอร์เราอีกคนนึง
อ๋อเนี่ยมึงใส่อืม
ต้องหล่อๆใช่ไหม
เออต้องหล่อเพราะว่าพรีเซนเตอร์อีกคน
ได้ได้ผมผมไม่น้อยหน้าเขาหรอก
อ่า
บอกเลยผมมายืนหนึ่งพรีเซนเตอร์อันดับหนึ่งของ Love Potion ครับ
อ่า โอเคไอ้บูมตกกระบอกแล้ว แต่หนูแต่หนูโอเคนะทุกคนแต่หนูยังโอเคอยู่ โอเคทุกคนโอเคเดี๋ยวเราต้องไปแล้วเดี๋ยวเราไปประชุมกันต่อนะคะจากที่ดูวันนี้เนี่ยทุกคนทายถูกกันเยอะมากเนาะส่วนรอบต่อไปเนี่ยเดากันอีกอยากรู้ว่าจะทายถูกกันหรือเปล่าอ่าโอเคแล้วก็มีคนสอบด้วยใช่ไหมวันที่ยี่สิบสาม ไม่เป็นไรทุกคนกดไม่ทัน ต้องทัน
ต้องทัน
อาจุมาเคยเห็นป่ะแบบวาร์ปเดียวแล้วหมดเกลี้ยงเลยอะ แบบ
เคยเห็นของการนั่นแหละ
ไอ้ lip oil ใช่ป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอาจุมาเราดูรอบนี้วาร์ปเดียวห้า
ใช่
รอบนี้น่าจะวาร์ปเดียวหมื่น
นาทีอะ เออวาร์ปเดียวไปแบบเป็นหมื่นอาจุมาเราดู
วาร์ปเดียวหมื่น
รีบกด
เออทุกคนเราดูแล้วก็เดี๋ยววันที่ยี่สิบสามนะคะมาครบเลยมีการ์ดอาจุมามีทัชชี่แล้วก็มีพรีเซนเตอร์อีกคนนึงแล้วก็มีซุงด้วยมีบูมด้วยเหมือนเดิมนะอ่าประมาณนี้โอเคทุก
ใช่ไม่คิดไป
หรือพรีเซนเตอร์อีกคนหนึ่งคือซุงกับบูม
คน
ไม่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 อ๋อผมลาวงการแล้วผมหน้าเบลเลอร์เลย
โอ้
<laughs>
ผมลาวงการแล้ว
แฮชแท็กซุงอยากผอมต้องเข้า
กลับมา
เอ้ยกำลังลดอยู่ลดมาสามโลแล้วตอนนี้
อ่า อ่า โอเคทุกคนเจอกันเดี๋ยวการ์ดไปหาชุดพาแบบอาจุมาไปแต่งตัวก่อนนี่จริงๆคือใส่มาหาอาจุมาอยู่นี่
โอ้
แซ่บมาก
นี่นี่
โอ้ย
ใส่มาหาอาจุมาอาจุมาอาจุมาเปิดประตูมาเฮ้ยการ์ด
ไม่จุมม่าจะได้ชินไงจุมม่าได้ชินเพราะถ้าอยู่กับโอป้าเนี่ยโอป้ามันแต่งตัวแบบนี้ไงถ้าลองอยู่กับการ์ดดูอาจจะเห็นเป็นเรื่องเริ่มปกติละ
อ๋อเห็นบ่อยๆอืม จริง
อืม
อ่ะโอเคทุกคน bye bye
รู้ป่ะการ์ดมันเคยใส่บิกินี่เดินลงมาตรงบันไดด้วยแล้วเพื่อนเต็มเลย
อ๋อจริง
จริงเหรอ
ไม่ถ่ายรูปเล่นไง
เคยเห็นใส่กางเกงในนี่
อยู่ในบ้านนั่นแหละอยู่ในบ้านนั่นแหละของจริง
ใส่เกงในตัวเดียวในบ้านอะนะ
ไม่ก็ใส่เกง
ที่
ถ่าย
ใน
ที่อะไรนะพ่อหรือแม่มาสักอย่าง
รูป ถ่ายรูป
ใส่ชุดว่ายน้ำนั่นแหละของจริง
อ๋อ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปเล่น